สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยฮานอยสูตรที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ผลฮานอยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเราก็จะมาดูผลฮานอยที่เราทำกันไปนะคะ ออกกันที่ สามตัวบนนะคะ สอง สอง เก้านะคะ ข้างล่าง เจ็ด แปดนะคะ อ่า เราก็ทราบผลกันแล้วนะคะ ก็ ในคู่ชุดของเรานะคะ เรามีที่ เก้า หนึ่งนะคะ อ่า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า เจ็ด และเก้า แปดนะคะ เราไม่มีที่ เก้า สองนะคะก็ ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ส่วนในสายเจ็ดของเรานะคะ เรามีที่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เราไม่มีที่ เจ็ด แปดนะคะ ก็ ขออภัยเพื่อนๆนะคะในคู่ชุดของเรา ผิดนะคะ แต่เรามาถูกใน เลขวิ่งนะคะ อ่า ในคู่ชุดของเรานี้ เฉียดอย่างละหนึ่งแต้มนะคะคือไม่ถูกนะคะ เรามาดูในชุดเลขวิ่งของเรานะคะ วิ่งเด่นนะคะ ของเราที่เราทำไปนะคะก็จะมีที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ เราติดเลขวิ่ง ที่สองนะคะ อ่าเราติดเลขวิ่งที่สองกันนะคะ และ ตัวรองนะคะ ในสายเด่นนะคะเราติดที่สองนะคะ แล้วเรามาดูในสายรองของเรานะคะ ติดที่เจ็ดกับแปดและเก้านะคะ มาครบเลยนะคะสายรองของเรา มาทั้งบนและล่างนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจนะคะว่า ในคู่ชุดเราทำไมไม่ถูกแต่มาถูกในในสาย เลขวิ่งนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจนะคะ อ่าเราถูกทั้งสามชุดกันเลยนะคะ ในสายเด่นเราถูกที่สองนะคะ ส่วนในสายรองเราถูกสามตัวนะคะ เข้าสามตัวคือเจ็ด แปด เก้านะคะ แต่ว่าในชุดเด่นในชุดคู่ของเรานี่ไม่เข้านะคะ ในชุดคู่ไม่เข้านะคะ ที่เราจับคู่ไม่เข้าแต่มาเข้าในชุดวิ่งนะคะ เลขวิ่งนะคะ นี้เราจะมาดูกันในงวดใหม่นะคะ เราจะทำกันในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ อ่า ก็ตรงกับหวยรัฐบาลเลยนะคะเพื่อนๆ หวยรัฐบาลก็ออกพรุ่งนี้นะคะ ตอนบ่ายสาม คลิปหวยรัฐบาลของแอดก็ทำไปแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามชมคลิปรัฐบาลของแอดนะคะ เลขวิ่งและเลขคู่ชุดนะคะ มีทั้งคู่ชุดบนและคู่ชุดล่าง และก็เป็นเลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกับฮานอยกันต่อก่อนนะคะ เราจะใช้ในสูตรที่คำนวณนะคะ อ่า เราจะใช้ในสูตรนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น หก เจ็ด แปด นะคะ เราจะเอาแปดมาบวกกับห้านะคะ แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามนะคะ อ่า เราก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้า และหกนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขคู่ชุดเรานะคะ เราจะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มคู่ชุดที่หกกันก่อนนะคะ หก สาม หก สี่ หก ห้า และหก หกนะคะ คู่ชุดที่เจ็ดนะคะ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และเจ็ด หกนะคะ คู่ชุดที่แปดนะคะ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า และแปด หกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเลขคู่ชุดของเรานะคะ ที่เราจับด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นสูตรคำนวณของเรานะคะ ที่เราทำกันไปนะคะ จะมาจับเป็นคู่ชุดนะคะ นี้เราก็จะมาดูกันในสายวิ่งนะคะ ในสายวิ่งของเรานะคะ เราจะวิ่งกันที่ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อ่า เราจะเล่นเลขวิ่งนะคะ วิ่งเด่นนะคะ วิ่งกันที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะ อ่านี่จะเป็นเด่นนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเด่นนะคะ เรามาดูในสายรองของเรากันนะคะ ลองนะคะ ลองเราจะลองกันที่ อืม อ่า เจ็ดกับแปดนี่มันเป็นพี่น้องกันนะคะเพื่อนๆแอดก็ไม่แน่ใจว่าเจ็ดกับแปดยังจะมากันอยู่อีกไหมนะคะ เราจะวิ่งลองกันในสาย ลองนะคะเราจะเล่นกันในสายที่ สาม สามนะคะแล้วก็ เจ็ดนะคะ สามเจ็ด หกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวรองของเรานะคะ อ่า นี่จะเป็น เลขเด่นนะคะก็คือแปดเก้าศูนย์นะคะ ส่วนเลขรองเราจะมีที่ สามเจ็ดหกนะคะ นี้เราก็จะมา ตัดในคู่ชุดให้กับเพื่อนๆนะคะ ในตัวเด่นของเรานะคะ มีสามตัวนะคะคือแปดเก้าศูนย์นะคะ เราจะเล่นกันในสายที่แปดนะคะเพื่อนๆ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ เราจะเน้นกันที่สายแปดนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ เราจะให้เด่นกันที่ชุดแปดนะคะเพื่อนๆ เราจะเน้นกันในชุดแปดนะคะ อ่าแอดจะทำตำหนิไว้ให้กันนะคะ ก็คือชุดแปดนะคะ เราจะเล่นกันที่สายแปดนะคะ และ สายเจ็ดนะคะ จะเป็นตัวรองนะคะ ก็คือสายเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะ ที่แอดให้ สายสี่เพื่อนๆก็คือ กันนะคะ จริงๆเราต้องเล่นกันที่สายสามกับสายหกนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวกันนะคะ ก็คือ กันห้าแปดนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ นะคะ สอง หนึ่งสองสามสี่นะคะ ส่วนที่ส่วนชุดนี้จะเป็นสายกันนะคะ คือสายสี่นะคะ แอดให้เพื่อนๆที่สายแปด ลองสามกับหกนะคะ อ่า เพื่อนๆอาจจะซื้อหกสามไว้ก็ได้นะคะ ไม่ ตัวเลขเราก็ทำในตามสูตรนะคะเพื่อนๆ แอดก็ไม่ นะคะ แอดก็ฟันธงให้กับเพื่อนๆ เท่านี้นะคะ ในชุดนะคะ อันนี้จะเป็นสายสามกับสายแปดนะคะ ที่แอดให้เพื่อนๆ แล้วก็สายหกนะคะ เพราะว่าเราดูในตารางเลขวิ่งเรามีแปดเก้าศูนย์แล้วก็สามเจ็ดหกนะคะ ก็จะเป็น ในคู่ชุดของเราก็จะตรงกันในชุดนี้นะคะ เมื่อวานแอดเน้นให้เพื่อนๆที่ศูนย์ หนึ่ง สองก็เข้าที่สายสองนะคะ นี้เราก็จะมีที่แปดเก้าศูนย์นะคะ แต่ว่าเก้าไม่มีนะคะในสูตรคำนวณศูนย์ก็ไม่มีนะคะ เราก็เลยต้องเน้นกินที่สายแปดนะคะก็คือชุดแปด แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หกไว้ก่อนนะคะส่วนตัวรองที่ติดสามนะคะก็คือหก สาม เจ็ด สาม แปด สาม และเจ็ดนะคะก็คือเจ็ด สี่ เจ็ด หกนะคะ แล้วก็ติดสายหก ส่วนหก สี่ หก ห้า หก แอดไม่แน่ใจนะคะ <laughs> เพราะว่าเราจะเน้นแค่สามกับเจ็ดนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคำนวณสูตรหวยลาวกันนะคะ วันนี้แอดก็ ไปธุระนะคะก็เลยมาลงค่ำนะคะหวยลาวแอดก็เลยไม่ได้ลงนะคะ แอดจะลงหวยลาวก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรคำนวณหวยลาวกันนะคะ กับที่หนึ่งหวยสูตรหวยลาวที่หนึ่ง สูตรหวยลาวที่สองและสูตรหวยลาวที่สามกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะรับชมคลิปหวยลาว ค่ะขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ และอย่าลืมนะคะรับชมคลิปรัฐบาลของแอดด้วยนะคะแอดก็ได้คำนวณไปแล้วพรุ่งนี้ก็รัฐบาลออกผลนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ติดตามชมคลิปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ